สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามที่เปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปลมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดี วันปีใหม่ เธอ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูแพมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปชมเครื่องดนตรีไทยกันนะคะ เครื่องดนตรีไทยคือเครื่องดนตรีประจำชาติของคนไทยนะคะ และคนไทยเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาค่ะ เด็กๆคะเครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมประเภทแรกกันนะคะ ประเภทแรกก็คือเครื่องดีด เครื่องดีดก็ต้องมีสายนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเครื่องดนตรีนี้เลยค่ะ นี่คือจะเข้ค่ะ จะเข้นะคะ ตัวคล้ายๆกับจระเข้ใช่ไหมคะเด็กๆ จริงๆแล้วนะคะ จะเข้มีสามสายนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจะเข้กันและไปชมความสามารถของเด็กผู้หญิงคนนี้เลย เขาเล่นจะเข้ได้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ไปฟังและไปชมกันเลยค่ะ
ห่างกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังได้คือมาเป็นหลายต่างสิบสี่ห่างหรือเศร้าสี่ห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮา
ค่ะ เครื่องดนตรีถัดไปนะคะ เป็นประเภทเครื่องสีนะคะ เด็กๆ สีคือการเอาไม้นะคะ ถูกับสายเขาเรียกว่าสีนะคะ เครื่องดนตรีที่คุณครูจะยกตัวอย่างก็คือซอค่ะ เด็กๆ ซอก็มีหลายประเภทนะคะอ่ะรูปแรกขึ้นมา นี่คือซออู้ ซออู้ก็จะเสียงทุ้มๆนะคะ ตัวของซออู้ทำจากกะลามะพร้าวค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ นี่คือซอด้วงค่ะเด็กๆ ซอด้วงจะมีเสียงที่แหลมนะคะ เสียงแหลมมากๆเลย รูปลักษณะนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกับแก้วเลย เด็กๆเห็นไหมคะอ่าเด็กๆรู้จักซอแล้ว ไปฟังเสียงซอกันดีกว่าค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สามนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภท ตีค่ะ เครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ ก็ได้แก่กลองนะคะ กลองของคนไทยนะคะ ก็ จะเรียกว่าตะโพนนะคะ เด็กๆ เครื่องดนตรีนี้เรียกว่าตะโพนนะคะ อ่าเป็นเครื่องเคาะจังหวะภายในวงดนตรีไทยเลยนะคะ มีฉิ่งด้วยนะคะ เป็นเครื่องตีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีฉาบนะคะ เครื่องตีอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็น เครื่องดนตรีที่สำคัญมากๆนะคะ ได้แก่ฆ้องวงค่ะเด็กๆ มีฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กด้วยนะคะ คนเล่นนะคะก็จะเข้าไปอยู่ตรงกลางวง แล้วก็จะใช้ไม้นะคะ เคาะที่ เหล็กนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังการบรรเลงฆ้องวงกันเลยค่ะ ไปฟังเลยค่ะ เครื่องดนตรีประเภทที่สี่นะคะเด็กๆได้แก่เครื่องเป่านะคะ เครื่องเป่าที่ใช้ในวงดนตรีไทยนะคะก็คือขลุ่ยนะคะ อันนี้คือขลุ่ยเพียงออนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปฟังเพลงขลุ่ยเพียงออกันเลยนะคะ เด็กๆ คะ เครื่องดนตรีไทยสำคัญกับคนไทยของเรานะคะเราต้องอนุรักษ์และฝึกที่จะเรียนรู้เครื่องดนตรีไทยนะคะเพราะว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษคนไทยนะคะเด็กๆ คนไหนชอบเครื่องดนตรีไทยก็สามารถฝึกสามารถเรียนรู้ต่อไปได้เลยนะคะวันนี้คุณครูแพมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ